เรามาอัปเดตข่าวผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ ในขณะนี้ที่กรุงโตเกียวรายงานว่าพบยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโอไมครอนรายใหม่ 11 คน ในวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม คือเพิ่มขึ้น 4 คน จากวันเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนหน้านี้ในกรุงโตเกียวมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ รายวันต่ำกว่า 50 คนมา 65 วันติดต่อกันแล้วนะคะ และในขณะนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตรายใหม่จากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนค่ะ ในวันเดียวกัน รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้เปิดตัวแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ ช่วยให้ผู้คนสามารถนำมาใช้เพื่อแสดงหลักฐานยืนยันว่าได้ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่มาแล้ว ขั้นตอนการใช้ก็คือใช้สมาร์ทโฟนสแกนบัตรตัวเลขระบุตัวตนประชาชนญี่ปุ่น หรือ My Number Card แล้วหลังจากนั้นแอปพลิเคชันก็จะแสดงสถานะการฉีดวัคซีนได้เลย ส่วนผู้ที่ประสบปัญหาในการใช้งานแอปพลิเคชัน หรือผู้ที่ไม่มีบัตรดังกล่าว หรือสมาร์ทโฟน ทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกเอกสารยืนยันแบบกระดาษให้ รัฐบาลญี่ปุ่นมีแผนที่จะไม่กำหนดเพดานจำนวนคนในร้านอาหาร คลับบาร์ รวมถึงสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ตราบใดที่ผู้คนสามารถที่จะแสดงหลักฐานยืนยันการฉีดวัคซีน ในส่วนนี้นะคะ ในกรณีที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อีกครั้งค่ะ แต่ก็ได้ตรวจพบข้อผิดพลาดของข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่จัดเก็บไว้ในระบบประวัติการฉีดวัคซีนทั่วประเทศ พบข้อผิดพลาดราว 100,000 กรณี ณ วันศุกร์ที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันค่ะ อย่างคำแรกคือคำว่าแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะอ่านสไตล์ของเขาเองนะคะ โดยใช้อักษรคาตาคานะนะคะ อย่างแอปพลิเคชันเขาก็จะออกเสียงเป็น application อีกรอบนะคะ application หรือจะพูดสั้นๆง่ายๆว่า アプリ ก็ได้นะคะ アプリ ต่อไปคือคำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ญี่ปุ่นก็จะออกเสียงเป็น อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต ก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ต่อไปคือคำว่าเว็บไซต์ ซึ่งญี่ปุ่นก็ออกเสียงเป็น เอฟไซโต อีกรอบนะคะ เอฟไซโต ต่อไปคือคำว่าแชร์นะคะ ซึ่งมันก็มีศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะคะ ถ้าจะพูดศัพท์ญี่ปุ่นเลยเนี่ย ก็คือคำว่า เคียวยู เคียวยู นะคะ หรือเราจะทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย แล้วก็อ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่นก็คือ แชร์ แชร์ ต่อไปคือคำว่าแชทค่ะ ซึ่งก็จะออกเสียงเป็น チャット チャットEmail Address นะคะ จะออกเสียงตามภาษาญี่ปุ่นคือ メールアドレス メールアドレス ต่อไปคือ Data ก็คือข้อมูลนะคะ จะออกเสียงเป็น データ データ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับข่าวสั้นญี่ปุ่นค่ะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ